สองสองสองสามจุดสาม มัน stop ง่าย ถูกปะ risk reward risk reward โอเค ใช่ไหม ลองวัด ไม่ต้องวัดก็ ไม่ต้องวัดก็รู้มั้ง นะ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพาเข้าตรงนี้ใช่ปะ stop มันแคบแล้วนะฮะ แต่ถ้าได้เนี่ย ได้มันลาก ลากไปนู่นเลยนะ นี่เลยนะ เออ นะครับ ก็เทรน เทรนชัดเจนลงนะครับ ข่าว อาจจะเป็นข่าวที่ อาจจะเป็นข่าวที่ ไม่ ไม่ดีหรือเปล่า นะฮะ เงินเฟ้อออกมาแบบ มากกว่าคาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเลย ทองมันเลยลง ลง ลงมาตรงนี้นะ ใครทราบข่าวเดี๋ยว รายงานหน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ ได้ละ ได้ละ ได้ตังค์ละ นะครับ หมื่นสองละ จะ จะเปิดให้ดูไงเดีย นะฮะ ก็ สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยว แปะเข้าห้องไลน์ไปก่อนแล้วกันนะ อืม อ่ะโยนเข้าห้องไลน์ไปนะครับ ฟึบ โอเคฮะ อ่า นี่นะ ให้เห็นเห็นเลยนะครับ เมื่อกี้ โอเคครับ ก็กำไรมาหมื่นหนึ่งนะ นะฮะ นะครับ ก็ใครอยากเก็บก็เชิญตามสะดวกนะครับ แป๊บเดียวได้หมื่นหนึ่งนะฮะ ก็โอเคนะฮะ นะฮะ ก็ <laughs> เอ่อ นี่ฮะ ฟึบนะครับ ก็ใกล้แล้ว ใกล้เก็บกำไรแล้ว ใกล้เก็บกำไรแล้วนะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผม ก็เก็บเลยก็ได้นะ คือไม่ ไม่สี่แล้วล่ะ เพราะว่ามัน มันการวิเคราะห์ การวิเคราะห์มันชนะไปแล้วเนาะ อ่า ถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เออ โอเค งั้นผมขออนุญาตนะ ก็ เอ่อ เก็บก็ โอ้โห ไป ไป ไปสามหมื่นแล้วเพื่อนๆ นะครับ เออ ก็เก็บอะ เพราะว่า เพราะว่าพอแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามัน คุ้มแล้วล่ะนะฮะ เออ เนาะ นะฮะ โห ลาก ลาก ลากใจแล้วเพื่อน เพื่อนๆฮะ ผมขายครึ่งนึงอะ ขายครึ่งนึง แป๊บนึงนะ ขอกดก่อน ผมขายครึ่งหนึ่ง โอเค เอ่อ อ่า ขายครึ่งหนึ่งไปแล้วนะครับ ปึ๊บ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ เอ่อ นะฮะ อ่าเนี่ยถ้ากลับกลับมาผมผมก็ขายหมดเลยนะฮะอ่าเนี่ยถ้าเด้งกลับมาผมก็ขายหมดเลยเนาะ ครับ อ่าสดๆอย่างเงี้ยอ่ะ <laughs> เทรด เทรดเทรดสดให้ดูฮะอันเนี้ยมันจะเด้งกลับมาแล้วเนาะ มันเด้งกลับมาแล้วนะ อ่าขายขายหมดเลยครับอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเก็บเก็บเก็บของกลับบ้านเลยฮะ